สองเพลงลูกเอ้ย
เอาเลยบอกย่า
ตอนนี้ไม่ได้รำนานก็นึกท่าอยู่
นึกท่า
นึกท่าอยู่ ไม่ได้รำนานขึ้นรำไปกี่นาทีวัน
นึกท่าอยู่นะคะ FC น้องบอกว่านึก
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
ท่าอยู่นะตอนนี้
ตอนนี้ก็
บอกว่าจำท่าไม่ได้
นึกท่าอยู่ว่า
เอาตรงๆเนี่ยคลิปขึ้นไม่ถ่ายคลิป
แล้วไม่ได้รำนานแล้วนะคะ ยายเห็นน้องเดินมาโอ้วิ่งตามเลยนะ
นึกท่าไม่ได้ย่าทบทวนย่าท่าด่วนเลย
ทบทวนเลยย่า
หลาน
ฮะ
ดูบอสเราหนาวมาก
ไม่ได้ลำนาน
หนาวนะ
เอาทำไมถ่ายตั้งแบบนั้นน่ะ
ต้องทบทวนท่ารำใหม่นะมนนะ
ค่อยเอาช็อตจะเอาภาพเดียวกันโดน ต้องทวนแล้ว
เหรอ เออ
อืม
ไปรำได้แล้วถึงเวลาแล้ว
ขอรูปหน่อยย่าหนึ่งสองสาม
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บภาพ
ทุกคนมารุมน้องน้ำมนต์นะคะ
นี่ยัง
ตอนนี้ก็
ถ่ายมา 2 ปีแล้วไม่ต้องไปสนหรอกอยู่คนละมุมไว้
หลายช่องเลยนะคะนี่ดูเลยนะคะ FC นะคะ
เนี่ยอย่าไปอยู่อย่างนี้เนี่ยอย่างนั้นนะผิดนะอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะนั่นนั่นนั่นนะ
นี่นะคะ
เนี่ยอย่างนี้นี่นั่นนั่นนั่นน่ะ
ถ้าโดนเราก็
อย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ไม่เป็นไรยาย
อย่างนี้ล่ะ
ต้องเครื่องใครเครื่องมันเครื่องหนึ่งถ้าไปอย่างนั้นนะเรียบร้อยเลย
อย่างนี้ไม่ เดี๋ยว ยายไม่กลัวอยู่แล้วยายเป็น
เพราะ
มีวิธีแก้อยู่
ยายไม่ได้ไปจ้องน้องคนเดียวยายเอาทั่ว เอาเบื้องหลังด้วยเบื้องหน้าด้วย
ตวงยัง
พวกเจ้าเอาแต่น้องอย่างเดียวนะคะค่อยเอาข้างหลังด้วยนะคะอยู่ช่องสมร ชาแนลนะคะน้องรอมากนะคะ FC นะคะ
ก็หน้ามืดไปวี่หนึ่ง
น้องบอกว่าจ
ไม่มี ผลไม้
มันจะกลับเข้าห้องเหมือนเดิม
ำท่าไม่ได้นะคะ
มาลำก่อน
แม่ดากลัวมากจนไปอยู่ข้างหลังน้องเลยเหรอ
เอา8 นาทีก่อนลูกเดี๋ยวป้าเปิดเพลง
ฮะ แม่ดากลัวมากไปอยู่ข้างหลังน้องเลย
หนาววะเมื่อคืนอาบน้ำไหม
ไม่นะ
ไง อาบน้ำเปล่า
ก็ไปรำเลยย่าอีก4 นาทีก็รำได้อีกเพลงหนึ่ง
อาบตอนแรกอะว่าจะอาบอยู่แต่พอไปแตะน้ำเท่านั้นแหละโอ้โหชาเลยมือชาเลย
มือชาเลยบอกมันมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมอาบเครื่องทำน้ำอุ่นนะลูก
อย่าพูดความจริงลูก
มัน อุ่นแค่ตอนอาบครับออกมาก็หนาวอยู่ดี
โอ้ อุ่นแค่ตอนอาบนะคะ FC นะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ไม่บอกใครนะว่าอาบไหมอาบ
นางรำก็จะเตรียมรำกับน้องนะคะ9นางรำนะคะ
ไม่บอกใครนะ
เอามันมีน้ำอุ่นอยู่นะพี่
แต่แปรงอยู่แต่ว่าน้ำไม่ได้อาบ
มันมีน้ำอุ่นอยู่นะ
แปรงฟันล้างหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วพอแบบล้างไปปุ๊บกลับห้อง
อากาศหนาวขนาดนี้น้ำอุ่นก็ไม่อุ่นเด้
มือชาเลย
อ
ชาเลย
เย็นมาก
เราพูดจริงๆถ้าเราอาบน้ำอุ่นลงมา
มือชาแต่ว่าเล่น
รู้เปล่าว่าเมื่อเช้ากี่องศา
แหละยิ่งหนาวเลยเหมือนน้ำมัน
บ่อันเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็บ่อุ่นเด้หนาว
หนูรู้ป่ะ ฮะ
11
แห้งๆนะอือ
9 องศาลูก
มันบ่อุ่น
โอ้แต่เช้า
ล้างหน้าล้างมือบูชา
ได
เดี๋ยววันที่ 25 25 26มันก็เริ่มไม่หนาวแล้ว
เลยมือ
จริงเปล่า
ตื่นเช้ามาแขนข้างนี้ชาเลย
มันหนาวแค่ มันเริ่มหนาว
แค่ที่มาแค่ชาเลย
ตื่นเช้ามาชาเลยเขาบอก
เมื่อวานนี่แหละ
ออกมาก็นึกว่าจะหายไงออกมาก็ชาเหมือนเดิม
มันจะหนาวปีใหม่บ่เลยหนาวใส่
ไปนอนทับเส้นหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะไปได้นอนทับเส้นหรือเปล่า
ออกมาก็นึกว่าจะหายไงออกมารับลม แต่ไม่ใช่แข็งกว่าเดิม
สรุปแล้ว
แข็งกว่าเดิม เจ็บ
วันนี้นะครับเนาะ
ชาเลยกลับเข้าไป
ก็รอด
เวสแต้งแล้ววะ
ห้องเหมือนเดิม
ก็
น้องบอกว่าไม่ได้รำนานแล้วจะจำท่าได้ไหมเขาบอกแต่เขา
มารอลำนะครับมาลำเรา นี่ก็ประมาณ
โอ้เขา
เก่ง
เกือบ5
เก่ง
นะ
โมงแล้วนะครับ
เก่งกว่าป้าอีก
น้องน้ำมนต์เขาเก่งนะคะ FC นะไม่ได้รำกี่เดือนก็จำได้หมดนะคะ
5 โมงจะรำ อ้าวนี่ก็นางรำนี่ นางรำรำกี่คนวันนี้
นี่นะคะ
เก้า
เก้าคนเหรอ
ภาษาบอกว่าลำเร็วๆ ค่อยสิหนาว ค่อยเมือบ้าน
ต้องขี่มอไซค์กลับดิ ขี่มอไซค์
น้องน้ำมนต์นะคะ
เอา แล้วตกลงให้ใครใส่
ก็ลำนะครับนะ ให้น้องลำครับ เราก็ใส่โพกหัวครับ เพราะว่าอากาศไม่ไหว
ยายก็ถ่ายน้องเรียบร้อยแล้ว น้องก็แต่งตัวหล่อมาเลยนะคะ อยู่กับช่องสมร ชาแนลนะคะ ดูเยอะๆ นะคะ ตอนนี้แดด
หรือว่า
คุณนาที
โดนน้ำแล้วก็น้ำหรือเปล่า
เอ๊ะ อันนี้เผา
โอ้ย ตอนนี้นะคะ หนาวมากนะ FC
วิ่งผ่านน้ำก็ไม่รอดเหรอ
ยายหนาวมาก
ผ่านน้ำก็รอดสิครับ อากาศมันหนาว
ทุกคนรุมถ่ายน้องนะคะ พอนานๆ น้องจะออกมาทีนึงนะคะ ใครก็อยากได้ภาพน้องนะคะ FC ยายก็หนาวมากนะคะ โอ้ย หนาวจริงๆ นะคะ FC จ๋า นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆ เราอยู่ไหนดี อยู่สวนดอกไม้บ่ FC เห็นไหม ดอกไม้สวยไหมคะ คู่กับยายไหม ดอกไม้เยอะเซาะ โอ้ย ย้อนแสงนะ FC ย้อนแสง ย้อนแสง ยายต้องมาทางนี้เนาะ โอเคไหมคะ นี่อยู่กับต้นไม้สวยๆ นะคะ อยู่เหมือนกับอยู่เมืองนอกเลย เหมือนกับอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะตอนนี้นะ ดอกไม้สวยงามมากนะคะ คู่กับสมร ชาแนลนะคะ ไปดูน้องต่อนะคะ